ไม่อยากให้ลูกเล่นหนังเพราะว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อย แต่พ่อไม่คิดอย่างนั้นพ่อว่าลูกหนังต้องเล่นหนังเป็น ลูกช่างต้องทำหนังได้ วิธีคิดอย่างนี้พ่อว่าครูได้จากพระเจ้าอยู่หัว หนังตะลุงจะยั่งยืนได้ต้องสอนคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการตามรอยช่างฝีมือไทยโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับทาง Daily News ที วี วันนี้พาคุณผู้ชมมาไกลกันถึงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพาคุณผู้ชมมาตามรอยช่างฝีมือซึ่งถือว่าเป็นครูทางด้านงานศิลปะเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านศิลปินแห่งชาติอาจารย์สุชาติทรัพย์สินนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้คุยกับอาจารย์สุชาติแต่เพียงท่านเดียวนะครับจะได้คุยกับทายาทของท่านก็คืออาจารย์วาทีทรัพย์สินนะครับซึ่งท่านจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่ทรงคุณค่าเกี่ยวกับหนังตะลุงของไทยครับ